คุณทราบหรือไม่ว่า ครั้งหนึ่งโลกทั้งใบเคยหยุดตะลึงกับความงามของสตรีจากแดนสยาม สื่อทั่วโลกต่างประโคมข่าว ขนานนามพระองค์ว่า คือราชินีที่งดงามที่สุดในโลก The World Most Beautiful Queen นี่ไม่ใช่เพียงเพราะพระสิริโฉมที่งดงามราวกับภาพวาดเท่านั้น แต่คือทุกลมหายใจของพระองค์ที่อุทิศเพื่อแผ่นดินครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ใช่เทพนิยาย แต่คือตำนานที่มีชีวิตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ เราจะขอย้อนเวลากลับไปเพื่อสำรวจเรื่องราวอันน่าตราตรึงใจ ทั้งที่อบอุ่น ตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความรัก ที่พระองค์มีต่อปวงชนชาวไทย อย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับ ปฐมบทแห่งดวงใจ จากราชินีนักเปียโนสู่ราชินีแห่งสยาม รู้หรือไม่ว่า ก่อนที่โลกจะจดจำพระองค์ในฐานะราชินีผู้สง่างาม เด็กหญิงพระองค์หนึ่งที่มีนามว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ที่เคยวาดฝันไว้ไกลถึงการเป็นนักเปียโนมืออาชีพ ย้อนกลับไปในยุคที่สยามประเทศกำลังเผชิญกับคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ทั้งการเมืองภายในและไฟสงครามจากภายนอก หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาท่ามกลางความผันผวนนั้น เมื่อแรกประสูติ พระองค์อยู่ในอ้อมอกอันอบอุ่นของพระอัยกาหรือคุณตา และพระอัยยิกาหรือคุณยายครับ ก็เนื่องมาจากพระบิดาและพระมารดาต้องเสด็จไปปฏิบัติราชการไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์นั้นจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเป็นนักเรียนที่โรงเรียนราชินี และต่อมาก็ย้ายไปที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ที่หมายเลขประจำตัวคือ 371 ครับ พระองค์ทรงเป็นเด็กหญิงที่ร่าเริง เรียนดี พลานามัยแข็งแรง และทรงมีพรสวรรค์ด้านดนตรีอย่างหาตัวจับยาก ทรงเลือกเรียนเปียโนเป็นวิชาพิเศษด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าว่า ในวันหนึ่งจะเป็นนักเปียโนผู้มีชื่อเสียงก้องโลก ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานบทเพลงคลาสสิกของโชแปง บีโธเฟนเป็นยิ่งนัก แต่ชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้ว และด้วยชีวิตวัยเยาว์ของพระองค์ที่ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหนานั้น รู้หรือไม่เมื่อเกิดกบฏบวรเดช พระองค์ซึ่งยังเยาว์วัยนัก ก็ต้องอพยพหนีภัยการเมือง รอนแรมไปกลางทะเลโดยเรือภาณุรังสี ไปเผชิญกับความยากลำบากนานับประการณจังหวัดสงขลา แม้จะทรงเป็นเด็กที่บอบบาง เสวยน้อย และบรรทมยาก แต่ด้วยบุญญาธิการที่จะต้องเป็นคู่พระบารมี พระองค์ก็ทรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกเหตุการณ์ครับ และไม่เพียงเท่านั้น ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา พระองค์และครอบครัวก็ต้องหลบหนีภัยระเบิดไปอยู่บ้านแถบสวนบางซ่อน ซึ่งบังเอิญอยู่ใกล้สะพานพระราม 6 อันเป็นเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วย และก็ได้มีระเบิดที่พลาดไปตกยังบ้านพัก แต่พระองค์และพระมารดาก็ทรงรอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดราวกับปาฏิหาริย์ พรหมลิขิตณปารีส เมื่อนักเปียโนพบพระราชา หลังสงครามสงบลง ชีวิตบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพระบิดาทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตณสหราชอาณาจักร และย้ายไปประจำที่ฝรั่งเศสตามลำดับ ซึ่งณกรุงปารีสดินแดนแห่งโรแมนติกนี่เองนะครับ ที่พรหมลิขิตได้ทำงาน ในปีพ.ศ. 2491 ครอบครัวกิติยากรได้มีโอกาสเข้าเฝ้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 ซึ่งในขณะนั้นยังทรงศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ทรงขับรถยนต์จากโลซานมายังปารีสอยู่เสมอ และที่นั่นเองสายใยแห่งความรักอันงดงามก็ได้เริ่มถักทอขึ้นทีละน้อยทีละน้อยครับ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็ได้เกิดขึ้น รู้หรือไม่ว่าความรักครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางวิกฤต เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2491 รัชกาลที่ 9 ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงที่เมืองโลซาน และก็ต้องประทับรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาล สมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งในขณะนั้นคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่ BBC ในภายหลังว่า ตอนประทับอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจเขาโทรศัพท์มากราบบังคมทูลสมเด็จพระราชชนนี แต่แทนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระราชปฏิสันถารกับพระองค์ท่าน กลับทรงหยิบรูปของข้าพเจ้าออกมาจากกระเป๋า โดยที่ข้าพเจ้าไม่เคยทราบมาก่อนเลย ว่าทรงมีรูปของข้าพเจ้าอยู่
And then he had a car accident, didn't he? What happened there?
He was gravely ill in the hospital. The police rang his mother, and the princess mother came immediately. Instead of greeting her, he produced my picture out of his pocket without my knowing that he had one. And then he said, "Send for her. I love her, send for her."
นี่คือวินาทีที่โลกได้ประจักษ์ถึงความรู้สึกที่พระมหากษัตริย์หนุ่มทรงมีต่อสตรีผู้ที่จะมาเป็นคู่พระบารมี สมเด็จพระราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับ จึงทรงขอให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อยู่ศึกษาต่อที่โลซาน เพื่อเป็นกำลังพระทัยและถวายการดูแลรัชกาลที่ 9 อย่างใกล้ชิด ความฝันในการเป็นนักเปียโนจึงแปรเปลี่ยนเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือการดูแลดวงใจของแผ่นดินครับ ราชินีผู้พลิกฟื้นไหมไทย จากเส้นใยสู่สมบัติโลก และเมื่อทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ชีวิตของพระองค์ก็มิใช่เพื่อพระองค์อีกต่อไป แต่คือเพื่อคนไทยทั้ง 70 ล้านคนครับ ซึ่งในยุค 1960 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปและสหรัฐอเมริกา ที่ทำให้โลกตะลึง ไม่ใช่แค่กับพระสิริโฉมที่สื่อต่างชาติยกย่องว่างามที่สุดในโลก แต่คือฉลองพระองค์ที่พระองค์สวมใส่ครับ รู้หรือไม่ว่านั่นคือผ้าไหมไทย ซึ่งในยุคที่ผ้าไหมไทยกำลังจะเลือนหายไปตามกาลเวลา สมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะรักษาหน้าตาประเทศไทย พระองค์ทรงนำผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมพื้นบ้าน ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าล้าสมัย มาทรงออกแบบตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ที่งดงามที่สุด โดยดีไซเนอร์ระดับโลกอย่างปีแอร์ บัลแมง ภาพที่พระราชินีแห่งสยามเสด็จไปทุกที่ด้วยชุดผ้าไหมไทยอันวิจิตรตระการตา ได้สร้างปรากฏการณ์ Queen of Thailand Silk ไปทั่วโลก นี่ไม่ใช่แค่การปฏิวัติวงการแฟชั่น แต่คือการชุบชีวิตให้กับชาวบ้านตาดำๆหลายล้านคนทั่วแผ่นดินไทยครับ พระองค์เสด็จเข้าไปในป่าลึก หมู่บ้านทุรกันดาร ทรงนั่งลงกับพื้นดินคลุกคลีกับชาวบ้าน ทรงรับซื้อผ้าไหมทุกผืนด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขา จากชาวนาที่เคยสิ้นหวัง กลายเป็นช่างศิลป์ผู้ภาคภูมิใจ ผ้าไหมที่เคยไร้ค่า กลายเป็นสินค้าระดับโลกที่นำรายได้มหาศาลกลับสู่ประเทศครับ ไคลแม็กซ์แห่งความภักดี แม่ของแผ่นดิน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องผ้าไหมนะครับ แต่แผ่ไพศาลไปทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย รู้หรือไม่ว่าพระองค์คือราชินีนักรบ ในยุคที่ภัยคอมมิวนิสต์คุกคาม สมเด็จพระพันปีหลวงมิได้ทรงประทับอยู่แต่ในพระราชวัง แต่ทรงเสด็จเคียงข้างรัชกาลที่ 9 ไปยังพื้นที่สีแดงที่อันตรายที่สุด ทรงเยี่ยมเยียนทหารตำรวจและอาสาสมัครชายแดน ทรงนำยาและอาหารพระราชทานไปมอบถึงมือนักรบ ทรงนั่งซักถามสารทุกข์สุขดิบ ราวกับแม่ที่ห่วงใยลูก และเมื่อลูกของพระองค์ต้องบาดเจ็บล้มตายจากการปกป้องแผ่นดินนั้น มูลนิธิสายใจไทยจึงถือกำเนิดขึ้นจากน้ำพระทัยที่แสนเจ็บปวดของพระองค์ เพื่อดูแลครอบครัวผู้เสียสละเหล่านั้นไม่ให้พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว พระองค์ทรงเป็นขวัญและกำลังใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ในยามที่บ้านเมืองต้องการที่พึ่งพิงมากที่สุดครับ รู้หรือไม่ว่า พระองค์ทรงรักป่าเพื่อรักษาชีวิต พระองค์ทรงตระหนักดีนะครับว่า ถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำคนไทยก็อยู่ไม่ได้ โครงการป่ารักน้ำจึงได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น โดยพระราชดำริให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูล ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกป่า สร้างฝายชะลอน้ำ รักษาต้นน้ำลำธาร นี่คือวิสัยทัศน์ที่มองไกลไปถึงอนาคตของลูกหลานไทยทุกคนครับ ดังพระราชดำรัสที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระราชทานแก่ราษฎรบ้านถ้ำติ้ว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2525 การประปานครหลวง หรือกปน. ก็ได้น้อมนำพระราชดำรัสนั้นมาปฏิบัติผ่านโครงการประปานครหลวงครับ รักแห่งแผ่นดิน ตำนานที่มีลมหายใจ จากเด็กผู้หญิงผู้ฝันใฝ่เป็นนักเปียโน สู่การเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรกในรอบหลายสิบปีของกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการเมื่อครั้งรัชกาลที่ 9 ทรงผนวช และสู่การเป็นแม่ของแผ่นดินที่คนไทยทั้งชาติรักและเทิดทูนครับ เรื่องราวของสมเด็จพระพันปีหลวง คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า เหตุใดสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงหยั่งรากลึกอยู่ในหัวใจของคนไทยมานับร้อยนับพันปี มันไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายหรือประเพณี แต่มันคือความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นจากการกระทำตลอดพระชนชีพของพระองค์ครับ พระสิริโฉมที่โลกยกย่องว่างดงามที่สุดนั้น เทียบไม่ได้เลยกับพระราชหฤทัยที่งดงามยิ่งกว่า ที่ทรงอุทิศทั้งชีวิตเพื่อความสุขสบายของคนไทย รู้หรือไม่ว่า ครั้งที่คนไทยเปล่งเสียงทรงพระเจริญออกมาสุดหัวใจนั้น มันไม่ใช่แค่คำถวายพระพรตามวาระ แต่มันคือเสียงสะท้อนของความใจหาย ที่กลัวว่าสักวันหนึ่งจะต้องขาดร่มโพธิ์ร่มไทรนี้ไป มันคือคำภาวนาที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ที่อยากให้แม่ของเราผู้ทรงพระเมตตาที่สุด งดงามที่สุด อยู่เป็นมิ่งขวัญให้ลูกๆ ได้ชื่นชมพระบารมีไปนานเท่านานครับ นี่คือความรู้สึกที่หลากหลายอารมณ์ของคนไทย คือความซาบซึ้งที่ได้เกิดมาทันตำนานที่มีลมหายใจ มันคือความอบอุ่นที่รู้ว่าแผ่นดินนี้มีพระองค์อยู่ และคือความจงรักภักดีที่พร้อมจะปกป้องสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ครับ เพราะทุกครั้งที่เราเห็นชุดไทยพระราชนิยมที่สตรีไทยสวมใส่อย่างสง่างาม ทุกครั้งที่เราเห็นผ้าไหมไทยได้โบยบินบนเวทีโลก ทุกครั้งที่เราเห็นป่าไม้ที่กลับมาเขียวขจี ณ ที่แห่งนั้นมีหัวใจของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตำนานรักแห่งแผ่นดินที่จะคงอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปครับ น้อมส่งแม่แห่งแผ่นดินสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้า นายวีรยุทธ พันนา แอดมินช่อง Lao_Hai_Fang แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดี อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao_Hai_Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao_Hai_Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ